สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูฝนอีกครั้งนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูฝนจะพาเด็กๆมาฝึกนับจำนวนนะคะ กติกาในการนับจำนวนของคุณครูฝนนะคะ ก็จะมีอยู่ว่าคุณครูฝนนะคะจะให้เด็กๆนับจำนวนนะคะ แล้วเมื่อเด็กๆได้จำนวนตัวเลขแล้วนะคะ ให้เด็กๆเอามือนะคะ ชี้ที่ตัวเลขของตัวเองนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวคุณครูฝนจะมาเฉลยให้เด็กๆนะคะว่าตัวเลขที่เด็กๆนับถูกไหมเอ่ยนะคะ เด็กๆพร้อมและเข้าใจในกติกาหรือยังคะอ่าถ้าเด็กๆเข้าใจแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
วันนี้เราจะมานับตัวเลขจากรูปภาพกันครับ เริ่มกันเลยนะครับ ข้อเลขจับเวลา ตอบสาม ข้อต่อไป จับเวลา ตอบสอง ข้อต่อไป จับเวลา ตอบห้า ข้อต่อไป จับเวลา ตอบหนึ่ง ข้อต่อไป จับเวลา ตอบเก้า ข้อต่อไป จับเวลา ตอบสี่ ข้อต่อไป จับเวลา ตอบแปด ข้อต่อไป จับเวลา ตอบเจ็ด ข้อต่อไป จับเวลา ตอบห้า ข้อสุดท้าย จับเวลา ตอบสอง
เป็นไงกันบ้างคะ เด็กๆตอบถูกกันกี่ข้อบ้างเอ่ย อ่า เด็กๆเก่งกันมากเลยนะคะ ทีนี้เราได้ฝึกนับตัวเลขจากภาพไปแล้ว เดี๋ยววันนี้เรามาดูภาระงานของเรากันเลยนะคะ ภาระงานของเรานะคะจะอยู่ในหนังสือวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า นะคะ คำสั่งนะคะ หนึ่ง ให้เด็กสังเกตภาพเด็กถือลูกโป่ง สี่ ลูก แล้วอธิบายว่าเมื่อนำลูกโป่งมาเพิ่มอีกหนึ่งลูก ลูกโป่งจะมีจำนวนเพิ่มขึ้นมาเป็น สี่ ลูกค่ะ สอง นะคะ ให้นับภาพลูกโป่งที่เพิ่มขึ้นมาเป็นจำนวน ห้า ค่ะ สาม ระบายสีลูกโป่ง ห้า ลูก ต่อมาในหน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะ คำสั่งนะคะ หนึ่ง ให้เด็กสังเกตเลข ห้า และอ่านออกเสียงตามครู สอง นับลูกฟุตบอลในภาพด้วยปากเปล่า สาม ระบายสีเลข ห้า และลูกบอล ห้า ลูกค่ะ เด็กๆก็ได้ฟังคำสั่งแล้วนะคะ ทีนี้ให้เด็กๆทำนะคะ ตั้งใจทำ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมแคปหน้าจอ ส่งคุณครูประจำชั้นของตนเองด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูฝนก็มีเนื้อหามาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ